วันนี้สตาร์ทอัพพาคุณผู้ชมมาอัปเดตโลกแห่งยานยนต์ เอาแบบ Entertainment Car Show กันที่ The Bangkok International Auto Salon 2013 ณ Challenger Hall 2 Impact เมืองทองธานีค่ะ งานนี้มีรถแต่งส่งตรงจากญี่ปุ่นมาให้ชมกว่า 50 คัน ซึ่งแต่ละคันก็โดดเด่นไม่แพ้กัน อย่าง BMW M6 3D Design คันนี้ มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 320 แรงม้า แต่เรียบหรูดูดีโดยชุดแต่งแบบ Aero Part ที่ผ่านการออกแบบมาตามหลักอากาศพลศาสตร์และหลักศิลปกรรมค่ะ อีกคันคือ Skyline Coupe ที่มาพร้อมสีและลาย paint สุดอลังการ คันนี้ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาตามแบบฉบับ funny car โมช่วงล่างด้วยถุงลมพร้อมตัวถัง ซึ่งคันนี้ใช้เวลาแปลงโฉมกว่า 1 ปีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เป็นที่แน่นอนค่ะว่ามีรถก็ต้องมีอุปกรณ์แต่งรถ ว่าแล้วเราไปดูแม็กรถยนต์เทรนด์ใหม่ล่าสุดที่ PP Super Wheel เขานำมาเอาใจนักซิ่งชาวไทยโดยเฉพาะกันต่อเลยค่ะ
ก็แม็กตอนนี้เราที่ได้รับความนิยมนะครับก็จะมีอยู่ 2 สไตล์นะครับเป็นแนว racing กับแนว VIP ก็คือสไตล์หรูหรา นะครับของเราที่ขายดีๆ ก็จะเป็นยี่ห้อ Cosmic นะครับจะเป็นแนว racing นะครับแล้วก็นายาจะเป็นแนว VIP นะครับจะบ่งบอกถึงความหรูหราถ้าวัสดุของการผลิตล้อแม็กเนี่ยก็คงเหมือนกันนะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับอยู่ที่ว่าใครจะใช้ของประเทศไหนนะครับส่วนเรื่องสีเนี่ยตอนนี้ที่มาแรงของเรานะครับแล้วถือว่าเราเป็นผู้นำเนี่ยจะเป็นสีเงินเลยนะครับใช้วิธีปัดขนแมวเอาเขาเรียกบัตร ปัดขนแมวนะครับส่วนใหญ่จะอยู่สีแบบนี้จะอยู่ในล้อที่ใช้เทคโนโลยีในการผลิตแบบล้อ forged นะครับแต่เราสามารถเอาล้ออลูมิเนียมเอาล้อ casting ธรรมดาเนี่ยเขาเรียกว่าล้อหล่อธรรมดา สามารถมาทำให้เหมือนล้อ forged ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมของเราเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยมุมนี้เนี่ยจะเป็นมุม 10 นวัตกรรมของ PP นะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำของ PP Super Wheel นะครับในเรื่องของแฟชั่นล้อแม็กพร้อมทั้งคุณภาพนะครับ อย่างผมจะแนะนำอย่างตัวนี้เนี่ยเราใช้คำว่า angle milling นะครับ จะใช้เครื่อง CNC milling แบบ 3 แกนในการกลึงข้างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโนว์ฮาวของล้อที่ล้อแบรนด์เนมของประเทศอเมริกาเลยครับ ซึ่งชุด100,000กว่าบาท เราสามารถผลิตให้คนไทยได้เลือกใช้ในราคาวงหนึ่งประมาณ 7,500 บาท นะครับ อันนี้จะเป็นสีที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับ สีนี้จะเป็นสีใช้วิธีใช้เครื่องมือพิเศษในการปัดขนแมว นะครับ ปกติจะท่านผู้ชมจะเห็นล้อก็คือกลึงเงาธรรมดา แต่ตัวนี้เราจะเพิ่มขั้นตอนไปคือกลึงเสร็จแล้วเรามาบัดลายให้มันเหมือนกับเนื้ออลูมิเนียมล้อแม็กที่ทำด้วยวิธี forge นะครับอย่างล้อหน้าตาแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นของทางอเมริกาชุดหนึ่งก็ต้องมีถึง150,000 200,000นะครับ เราก็ผลิตออกมาได้วงหนึ่ง10,000 บาท นะครับ ให้คนไทยได้เลือกใช้นะครับครับ ก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาสัมผัสล้อของ PP Super Wheel นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Force Naya Cosmic แล้วก็ Valenza นะครับ ที่งาน Bangkok Auto Salon นะครับ งานจะมีตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 30 นี้นะครับ ก็เชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามาที่บูธ PP Super Wheel ของเรานะครับ
นอกจากแม็กรถยนต์หลากหลายสไตล์ งานนี้ยังมีอีกหนึ่งนวัตกรรม ที่จะทำให้รถคันโปรดของคุณกลับมาเหมือนใหม่อีกครั้ง ด้วยนวัตกรรม Age Stop ของคาลิโกเขาล่ะค่ะ
ตอนนี้เราได้ออก Product ใหม่นะครับ ชื่อตัว Age Stop นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น Bio นะฮะสามารถที่จะชะลอการแก่หรือ anti aging ของ Product เราได้นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะเคลือบฟิล์ม UV อันนี้ลงไปนะครับที่ตัวเบาะนะฮะหรือเป็นเครื่องหนังต่างๆได้นะครับ แล้วมันก็จะสามารถป้องกัน UV ป้องกันรอยคราบสกปรกคราบจากกางเกงยีนหรือจะเป็นหมึกปากกานะครับไปอยู่บนนี้ได้นะครับ สามารถที่จะ restore นะครับสีหรือรอยแตกรอยร้าวกลับขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันครับดูได้ทุกส่วนเลยครับ ตั้งแต่คอนโซล เบาะหนัง เบาะผ้า เบาะไวนิลแผงประตูนะครับคอนโซลกลางก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ เรามีเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ เราเป็นอันดับหนึ่งของโลกสำหรับการ restore แล้วก็ rejuvenate นะครับรถกลับขึ้นมาให้กลายเป็นเหมือนใหม่ได้ครับผมหาดูได้ที่บูธ C12 บูธคาร์โกนะครับที่เมืองทองงาน Bangkok Auto Salon ครับ
และนี่ก็คืออีเวนต์ดีๆ ที่สตาร์ทอัพเก็บภาพบรรยากาศมาฝากในวันนี้ แต่มางานออโต้ซาลอนทั้งที นอกจากอุปกรณ์และรถแต่งสุดเท่แล้ว เรายังมีรถยนต์ที่เร็วที่สุดในรุ่นเดียวกัน พร้อมบรรยากาศการเปิดสนามแข่งรถ drift D1 Thailand มาฝากกันต่อในสัปดาห์หน้า แฟน QC CAR ห้ามพลาดนะคะ